มาค่ะทุกคน สั้นๆ เบาๆ ยามเช้านะ ไปซักก่อน จืดนะ เดี๋ยวไม่เบาๆ นะวันนี้ เอา หน้าดำปิ๊ดปี๋ อันนี้คือไม่ใช่ใส่เสื้อตัวเดิมนะ อันนี้คือยังอยู่ในชุดนอนนะ ลิซ่า มีเสื้อแบบนี้หลายตัวนะ อันนี้เป็นเสื้อคลุม จริงๆ มันคนละสีนะ อันนี้สีออกครีมๆ นะ มีสีฟ้านะคะ แล้วก็สีขาว สีขาวลิซ่ามีสามตัวนะ แบบเนี้ย ซื้อที่ The Emporium ใส่สบายดี ใส่นอนนะ ชุดนอนลิซ่า ชุดนอนตัวเทียวตัวเทียว อันนี้ก็นั่งข้างบนหรือนั่งข้างล่างดี ก็มาไลฟ์ตอนเช้าๆ นะคะ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวลิซ่าต้องไปออกไปกับลูกนะ ก็จะมาเช้า เช้าๆ หน่อย ไม่ได้ยินไอ้หงอกนะ หงอกสี หงอกสี อีเหี้ย มึงเห็นไหม เมื่อคืนว่าจะขึ้นไลฟ์ทุกคน ไอ้ง่วงนอน ง่วงนอนเลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เสียที เดี๋ยวต้องออกไปส่งเพื่อนนะ <laughs> อย่าบอกว่าลิซ่าใส่เสื้อตัวเดิมนะ ไม่นะ ข้างในวันนี้ไม่ใช่สี เมื่อวานใส่สีขาวนะ อันนี้ออกสีชมพูอ่อนๆ นะ แล้วก็เสื้อก็สีเดียวกัน คล้ายๆ สีเดียวกัน ลิซ่าชอบเสื้อนอน ลิซ่าใส่เสื้อนอน <laughs> เสื้อนอนซ้อนเสื้อเที่ยวก็ได้นะ ไอ้หงอกสี เวลามึงเห็นปะ คอนเทนต์ของคนอื่นเขา ไม่ว่าเห็นนะ คนที่เขาตามคดีให้เด็กนะ เขาคุยเรื่องไร้สาระ คนดูเป็นพันนะมึง แค่เรื่องไร้สาระพันกว่า เขาไม่ใช่เรื่องไร้สาระเสียทีเดียว ถ้าของกูนะ เรื่องที่มันแบบสัพเพเหระ เรื่องพูดไปหัวเราะไปของกูก็ไม่ค่อยมีแบบสาระ แต่ว่ามันเป็นเรื่องตลกโปกฮาในเหมือนเขาคุยกับ FC ของเขาเนี่ย มึงดูดิ คนดูเป็นพัน นี่มึงเนี่ยนะ ไอ้เหี้ย หาคอนเทนต์ด่าแทบตาย ด่าคนนั้นคนนี้เว้ย ยกแม่น้ำทั้งห้ามาทั้งด่าทั้งขี้โกหกตอแหลไป มึงยังได้คนแค่นั้นไม่ถึงพันด้วยซ้ำ ดูเขาสิ นี่ไงเขาถึงว่าบารมีมันต่างกัน หงอกสี นี่ไงเขาถึงว่าบารมีต่างกัน ลิซ่านั่งข้างบนนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งลูก นี่แหละเขาว่าบารมีมันต่างกันเนาะ ขึ้นมาแล้วไลฟ์เบาๆนะคะ นั่งไลฟ์แบบไม่นานนะ เดี๋ยวลิซ่าแป๊บนึงต้องออกไปส่งลูกแล้วก็ ไม่ได้แบบนั่งไลฟ์นานๆก็เลยไม่ได้นั่งนะ เดี๋ยวต้องไปแล้ว อีกประมาณ 20 นาที บารมีมันต่างกัน บารมีต่างกันเลย บ้าเอ้ย มึงเห็นไหม นี่ไงคำว่าบารมีต่างกัน มึงเห็นเปล่า ขนาดเขาพูดเล่นๆ พูดเล่นพูดหัวกันธรรมดาเนี่ย เขายังมีแบบคนดูเป็นพันพันกว่าด้วยซ้ำ มึงนี่โห เหี้ย ยกแม่น้ำทั้งห้า ทั้งใส่ความคนอื่น ทั้งโกหกมดเท็จ สัตว์ นู่นพูดถึงกฎมงกฎหมายให้มึงพูดให้ตายจนแสบคอ คนดูยังไม่ได้เท่าแบบ คนที่เขาแบบนั่งคุยสัพเพเหระธรรมดาเลย มึงเนี่ย กูว่าคนเขานั่งคุยไร้สาระ เขายังดูมีสาระกว่ามึงตั้งเยอะ เขาดูนั่งหัว ยิ้มยิ้มหัวหัว เขายังดูแบบมีสาระกว่ามึงตั้งเยอะ กูว่ามัน พูดยังไง ทำยังไงให้พูดไร้สาระแต่ดูมีสาระกว่ามึงอะ ไอ้ควาย ยกตนข่มท่านว่าดีกว่าเขา ยกตนข่มท่านว่าเหนือกว่าเขา โจรน่ะ มึงเป็นโจร มึงใช้วิธีของโจร ไม่อายในสิ่งที่ตัวเองเป็นโจรด้วย หน้าด้านๆ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเป็นกู กูไม่คบมึงนะ ฝากไว้ถึงพวกเมียฝรั่ง พวกผัว จากลิซ่ามีประสบการณ์มา 3 ปีกว่านะ อยู่กับมันนะ ทุกคนระวังด้วย อย่าให้มันไปรู้เรื่องครอบครัว อย่าให้ไอ้เหี้ยนี่ อย่าไปคุยเรื่องครอบครัวเรื่องอะไร ขนาดไม่คุยให้เรื่องครอบครัว ไม่คุยอะไรให้มันฟัง มันยังไปแต่งเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่าให้มันแฮกโทรศัพท์ได้เชียว อย่ามันจะโทรไป เห็นไหมคำพูดมัน ถ้ารู้จักผัวมันนะ จะอะไรนะ จะโทรไปหาผัวมัน เดี๋ยวอะไรนะ โทรไปหาผัวมันบอกว่าอะไร บอกว่าระวังอีนี่มันจะวางยา ไอ้เหี้ย มึงถึงว่าสินะ ในโทรศัพท์กูไม่รู้สารพัดส่งข้อความเนาะ ไอสัตว์ โอ้ย อีควาย เดี๋ยวเจอกูวันที่ 20 มึงตายแน่ไอสัตว์ เตรียมเงินไว้เยอะ กราบตีนกูไม่ยอมในงอกสี กูจะบอกก่อน แล้วก็อะไร มึงนี่เป็นตัวเหี้ยจริง ใครอยู่ใกล้ระวังมัน ไอ้เหี้ยเนี่ย จะหักหลังเอา แล้วเรื่องที่ว่าอะไร วางยาอะไรนะ มันน่ะ สักวันมันจะวางยาผัวมึง ไม่ใช่เมียเก่ามึงไอสัตว์ มึงเล่าให้กูฟังว่าเมียเก่ามึงคนหนึ่งอะวางยา จะวางยาเบื่อหนูในกระติกน้ำ กระติกน้ำที่บ้านมึงอะ พอดีแม่ค้าที่ข้างๆบ้านมึง ที่เขาขายของชำ เขาเห็นว่าซื้อยาเบื่อหนูมา ก็เลยโทรมาบอกมึง ก็เลยสะกิดบอกมึงว่าเมียมึงอะซื้อยาเบื่อหนูไป เหี้ย เหี้ย เห็นปะ มึงชอบเอาประสบการณ์ชีวิตมาพูดกับคนอื่น สิ่งที่มึงกระทำกับสิ่งที่มึงโดนกระทำ มึงเอาไปคิดว่าคนชาวบ้านชาวเมืองเขาจะทำเหมือนครอบครัวมึง ไอ้บ้าเอ้ย ประสบการณ์ชีวิตมึงไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะทำนะ ไอ้เหี้ย สิ่งที่มึงกระทำก็ไม่ใช่คนอื่นเขาจะกระทำ คนเขาจะคิดแย่ๆเหมือนมึง คนอื่นเขาจะใจร้ายใจดำเหมือนมึง ไม่ใช่ หรือว่าใครจะใจร้ายใจดำเหมือนครอบครัวมึง ก็ไม่ใช่อีกไอ้เหี้ย ไม่ใช่ ไอ้ควาย ไหวไหมมึง กูจะบ้าตาย มึงนี่แบบเหี้ยจริงอะ เหี้ยสุดๆ ไอ้บ้าเอ้ย คิดได้ยังไงคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนตัวเอง นู่นได้ของได้เลย นั่งเหมือนคนบ้า มึงเห็นปะ มึงก็เคยกลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังตัวเองไหมหงอกสี ไอ้แก่สับปรับ มึงเคยกลับไปดูไลฟ์ตัวเองไหม เวลาลงไลฟ์ ดูบุคลิกมึงดิ เหมือนดูดีดอะ โดนตัวไหนมา สิ่งที่มึงหัวเราะใส่ร้ายตัวคนอื่นเนี่ย มันน่ารังเกียจรู้เปล่า น่ารังเกียจมากด้วย สิ่งที่มึงหัวเราะ สิ่งที่มึงแบบใส่ร้ายคนนี้เนี่ย มันน่ารังเกียจ มันทุเรศ กูว่ามันทุเรศ ไอ้บ้าเอ้ย ทุเรศทุรังจริงอะ ใส่ร้ายคนผู้คน ใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ มึงไหวไหมเนี่ย มันไม่ใช่หรอก คนปกติเขา คนแก่ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้นะ แต่มึงเนี่ยเหลี่ยมตั้งแต่กูเข้าไปหามึงแล้ว ไม่งั้นมึงไม่ดูดกูเข้าไปในกลุ่มจูคู่โดยที่ไม่ขออนุญาตกูหรอก แฮกโทรศัพท์กูตั้งแต่นู้นอะ โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้โจร โจรอย่างมึงเนี่ย ไรยางอายนะ มึงไม่อายเหรอ มึงอย่างน้อยมึงก็ต้องอายกูมั่งหรอวะเหี้ย ไม่อายด้วย ไม่อายผู้คน มึงอายกูมั่งไอ้เหี้ย การกระทำของมึงทั้งหลอกเอาเงินเขา ทั้งอะไรนะ แฮกโทรศัพท์เขา มึงไหวไหมเนี่ย ไอ้โจร โคตรชั่วเลยไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเห็นคนอื่นไหม เขาไม่มีหรอกที่เหมือนมึงอะ จิตใจเหมือนกู มึงอะ ถ้ากูอยู่กะ เนี่ยนะ ถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นคนแบบนี้ กูไม่อยู่ใกล้หรอกไอ้เหี้ย ใครอยู่ใกล้มันระวังอะ สักวันจะหักหลังเอาเหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยแผนเยอะ หลังไมค์หาคนนั้นคนนั้นคนนี้แต่งเรื่องไปนู่นเลยเหี้ย มึงเนี่ยไอ้สันดาน แต่งเรื่องว่ากูไปเล่าคนอื่นฟังว่ากูได้กันกับไอ้รันสองครั้ง ไม่ใช่ใครแล้วมึงแน่ๆ ไอ้สัตว์ ปากอย่างเงี้ย นี่ไปบอกว่าไอ้รันน่ะเป็นคนไปพูดว่านั่นเลย ลูกคนไปพูดกับคนอื่นว่าอะไรว่าได้กันทั้งสองครั้ง เดี๋ยวลิซ่าต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกออกมาละไปข้างนอกกันเดี๋ยวขึ้นไลฟ์วันนี้ครูก็ไม่ว่าง เดี๋ยวขึ้นไลฟ์อีกทีนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีเดี๋ยวขึ้นไลฟ์เดี๋ยวกูจะจัดหนักๆมึงวันนี้ไอ้เหี้ยเอาหนักๆเลยเผลอๆคลิปเสียงมึงกระจายแน่ไอ้สัสไปแล้วค่ะ